กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวอุ้ยมาอัปเดตนะครับอ่าแม่แม่พันธุ์และพ่อพันธุ์ป่าก๋อย สอแสงทับนะครับ ตอนนี้บ่าวอุ้ยอยากแจ้งพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ว่าบ่าวอุ้ยปิดรับจองแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าแม่เฒ่าอำมหิตก็ดีนะครับ แม่สอแสงทับเหล่าลึกนะครับก็ปิด จุกจิกงอนบ่าวปิด แม่เล่าหมาบาดปิด สรุปคือปิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้การอุดหนุนบ่าวอุ้ยด้วยดีเสมอมาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับอ่ารอสามเดือนแล้วบ่าวอุ้ยค่อยสิได้กระจายให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เอาไปอ่าทำการเลี้ยงต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี เก่าๆที่เคยตามบ่าวอุ้ยนะครับ ก็ได้ทักมาหลังไมค์นะบ่าวอุ้ยก็สัญญาว่าสิเฮ็ดไก่กิโลให้เป็นไก่กีฬาให้ได้นะครับ เพราะว่าบ่าวอุ้ยมีอ่าแนวทางนะครับในการเฮ็ดซุ้มเฮ็ดฟาร์มนะครับ คือหลักๆเลยอยากเฮ็ดไก่กิโลเป็นไก่กีฬาจั่งใดก็ฝากติดตามบ่าวอุ้ยนำแหน่เด้อครับสำหรับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ